กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมก๊อตตอนนี้ผมกลับมาเล่นแรงกันอีกแล้ว โอเค ดู ก็ challenge ที่ว่าห้ามเดินผมจะไม่ทำนะ เพราะว่า ถ้ารู้ดีอยู่ <laughs> โอเค ก็ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมเมื่อไหร่ โอเค เดี๋ยวผมเล่นคูเปอร์นะ โชคดีมากเลยอะที่ คือแบบ ไม่เดินบทแบนอะ <laughs> ยิ้มเลยยิ้มเลย โอเค มา เหมือนเดิมครับที่ผมอะไรก็ คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเค รอโหลดไปโหลดไปโหลดไป โอเค มา Let's go
Welcome to Tom and Jerry Chase.
อืมเขาเข้าคำตานทับแล้วก็ เคลียร์คอมไปก่อน เหมือนเดิม ครับสเต็ปเดิม
A robot mouse is on site.
เดี๋ยวกันน้ำยาไป แล้วก็ เก็บ อี พี ครับ โอ้ ผมจะเงียบหน่อยนะ เพราะว่า นี่มันแรงอะ <laughs> โอเค โอ้ อี พี สองก้อนด้วย ปล่อยไว้ไม่ได้ ปล่อยไว้ไม่ได้ ไม่โดน เดี๋ยวเก็บนี้ไปก่อน <laughs> ชิวๆไปครับ ชิวๆไป ไม่อะไรครับ มี นี่ เดี๋ยวมีบันไดอยู่ ไม่โดน ตีไม่โดน โอ้ยปิง โอ้ยปิง ปิง ปิง โอเคได้แล้ว แต่มัน มัน มันปิงแปลกๆนะ พูดตรงๆมันปิงแปลกมาก หนูยาต้องหุ่นไปครับ โอเค
A mouse is on site.
จริงๆใช้บันไดก่อนก็ได้นะ <laughs> โอ้ รอ รอให้คนออกมาอีกครับ รอไปรอไป
The mice have picked up some cheese.
โอ้ยกทีไม่ไหวแล้ว ไม่ได้แล้ว เรียบร้อย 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 แจ้ง ฟรีแจ้งฟรี
The mice have picked up some cheese.
ไม่เจอบทแบน <laughs>
The mice have picked up some cheese.
โอเค บอกเลยว่าผมเล่นคูเปอร์ยังไม่เก่งมากนะเพราะพูดตรงๆอ่ะ วางกับดักไปครับ โอ้ แต่ว่ามัน ปิงมากอะพูดตรงๆว่าโคตรปิง
Mouse has been rescued.
โอ้ย โอ้ไม่ได้อ่ะ เขารู้ก่อน เขารู้ทันก่อน เออ แย่แล้ว อันนี้งานงานหยาบแล้ว อันนี้งานหยาบแล้ว จิกซ่อมอ่ะ โอ้โอ้โหจิกซ่อมอีก แงะซ่อม แล้วก็บาทิ้ง ไปเลย
They've pushed through a wedge of cheese.
เฮ้วางกระดับไปครับ ต้องโซนสองซิกนี้แล้วล่ะ โอ้เจอคนด้วย โอ้เร่งซ้อนอีกแล้วอ่ะ แต่ว่ามันปิงแปลกนะพูดตรงๆว่าปิงแปลกมาก โอ้ยปิง
The mice have picked up some cheese.
เนื้อยาลงผมไปครับ เออ เดินไปก่อนเดินไปก่อน โหแล้วแบบใหญ่ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ แตก เรียบร้อย มามา ต้องมาให้นี่เลย ทำให้อารมณ์เสียเลยอันเนี้ย โอ้ ฮะ เมื่อกี้มันไม่โดน คืออะไร คืออะไรฮะ
A mouse has been rescued.
เรียบร้อย ตีกันให้ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ มัดไปครับ แล้วก็วางกับดักตรงนี้ ยา โอ้ย ไปครับซื้อไป
A mouse has been rescued.
อ้าว ไม่มีการไม่เกรงกลัวด้วย ไปแล้ว <laughs> บายบายนะเพื่อน เจอกันใหม่ ยังยังไม่บิน ยังไม่บิน แต่เกือบแล้ว
They've pushed through.
มีคนมาช่วย
A mouse has been rescued.
โอ้ ต้องเอาคนนี้ต้องเอาคนนี้แล้วโรลินพูด เรียบร้อย แต่ดูว่ากลับไปมีคนดักไหม <laughs> โอเค
They've pushed through three wedges of cheese.
โอ้ไม่มีอ่ะสวยเลย
A mouse has been eliminated.
โอเค เดี๋ยวทิ้งข้างล่างด้วยเราก็โซนข้างล่างครับ ฮะ
The mice have picked up some cheese.
ไม่เป็นไรไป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  วางกับดักข้างบนไว้โซนอยู่ข้างบนไปครับ ถ้าเขาเอาออกมาออกมา ยากบอกเลย
The mice have picked up some cheese.
คืออย่างน้อยต้องมีคนโดนจับแน่ มาสิ ร้อนรอเคยอยู่นะเจ๊ะ วึบ ไม่โดนอ่ะ ใช้ไหมที่ดูไม่โดนแต่ใช้ต้นตีโดน ปิด
The mice have picked up some cheese.
เรียบร้อย ผูกลงเข้าห้องกัปตันครับ ผูกลงเข้ากัปตัน อยากได้กับดักหนูเอารีโมทก่อนก็ได้
The mice have picked up some cheese.
โอเค โอ้ไม้ตีหนูสวย โอ้ยปิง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  ฉันรู้นะฉันรู้นะฉันรู้นะ เรียบร้อย มาตรงนี้ไปครับ
A mouse has been rescued.
เฮ้ยปิง นี่กับปิงมากเลย เฮ้ย มีน้ำแข็งอ่ะ ผูกไม่ได้ เขารู้อ่ะหรือเขาโซนข้างบนอ่ะ ห้องนี้ไม่มีอ่ะไม่มีเก้าอี้ เออ
A mouse has been rescued. The mice have picked up some cheese.
เดี๋ยวได้รถเองด้วยเหรอ ดวงดี ไปไหนเนี่ย
The mice have picked up some cheese.
อืม เออ เชย เอานี่ก่อนอ้าวมีคนขโมยไปแล้ว
The mice have picked up some cheese.
จะยกแบบหน้านี่หน้าด้านอย่างนี้เลยเหรอไม่ได้นะเพื่อน เนี่ยเอาไม้ตีหนูสำรองไว้ เพราะว่า ต้องมีคนดักข้างบนอ่ะเออโอเค
They've pushed through four wedges of cheese.
เออไม่มีกับดักหนู เรียบร้อย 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 โซนอยู่ข้างบนอยู่ได้
The mice have picked up some cheese.
อ้าวลิลลี่ทำไมหนูล้มอ๋อหุ่นยนต์แมว ใช่เปล่า
A mouse has been eliminated.
เฮ้ย เรียบร้อย จบ
The mice have picked up some cheese.
แบบนี้ต้องคงก็จบแล้วแหละ ทำไมระเบิดมันมันมันเยอะจังเลยอะระเบิดใหญ่เนี่ย ระเบิดใหญ่ทำไมมันเยอะเกินเกินฮะ ทำไมเลี้ยงถึงพันกันฮะ โอ้ต้องคนต่อหน้าเลยเหรอเพื่อน ไม่เกรงใจบ้างเลยเหรอ ไม่มีความเกรงใจบ้างเลยเหรอฮะ นี่คูเบอร์กันเอสเลยนะ เออ โอ้ติดกับดักหนูด้วย สวยสวย
A mouse has been rescued.
แต่เขาไม่สวยเขาอย่างนี้แหละ เรียบร้อย ปลูกห้องไหนดี ห้องกัปตันนี่แหละ ลืมเคยว่าเพิ่ง เคยผูกอยู่ เออ มีกับดักหนูด้วย โอเค อืม รอไป รอไป มีคนมาแล้ว มีคนมาแล้ว
A mouse has been eliminated.
อ้าว โอเค ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบายครับ